สวัสดีครับครูทินะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอโรบิก ครูทิ EP ที่ 44 ครับวันนี้เป็นคิวของบล็อกพื้นฐานนะครับ32 จังหวะนะครับที่เต้นตามได้ง่ายนะครับไปกันเลยครับผมโอเคย่ำเท้าไว้ครับ เท้าขวาครับ ยืดตัวหลังตรงเช่นเดิมนะครับ เป็นบล็อกง่ายๆนะครับ เผาผลาญได้ดีเช่นเดิมทุกคนครับ step touch ครับ step touch basic นะครับ ลำตัวเกร็งๆไว้นิดนึง โอเคครับ4 3 2กางแขนออกครับ กางแขนออกสบายๆ โอเคครับพร้อมครับ ยกเข่าขึ้นมาครับเข่าซ้ายเข่าขวากดแขนลงนะครับ ยืดตัวหลังตรงเช่นเดิม warm up กันสักเล็กน้อยนะครับ โอเค side tap ครับ ยกแขนขึ้นมานะครับจากนั้นบิดลำตัวเบาๆเอี้ยวตัวเบาๆ ผ่อนคลายลำตัวครับ เหยียดแขนสองข้างไปด้านหน้าครับ ยืด ต่อเนื่องครับ โอเคครับพร้อมส้นเท้าแตะครับซ้ายขวาซ้ายขวายกมือขึ้นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นแกว่งแขนไป เหวี่ยงแขนไป ค่อยๆยืดแขนครับแกว่งเบาๆ มือแกว่งไปด้านนะครับที่ส้นเท้าแตะนะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวา4ครับ3 2ย่ำเท้าไว้ ย่ำเท้าผ่อนคลายนะครับยืดตัวหลังตรงเหมือนเดิม วันนี้เป็นบล็อกง่ายๆเช่นเดิมนะครับทุกคนเต้นตามได้แน่นอนค่อยๆเชื่อมต่อท่ากันครับ ย่ำเท้าไว้ย่ำเท้าไว้ก่อนนะพร้อม4 3 2 step touch ครับ step touch basic ไว้ครับ โอเคแขนทำมุมฉากกลางแล้วหุบแขนครับ warm up สักครู่นะครับให้เอ็นและกล้ามเนื้อต่างๆพร้อมสำหรับการเต้นวันนี้ครับโอเคแขนเร็วขึ้น go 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 หัวไหล่ผ่อนคลายไว้นะครับ แต่อาจจะเมื่อยนิดหน่อยนะ โอเคครับยกเข่ากดแขนลงมาเหมือนเดิม ต่อครับ ยกเข่าสูง พร้อมครับ4 3 2ขอมือ พุชดันมาแขนด้านหน้าครับดันมาด้านหน้า ต่อเนื่องครับ พร้อมครับ 4 3 2 side tap แตะเท้า โอเคครับเวียงแขนเบาๆ เด้งดึงเด้งดึงเบาๆนะฮะเกร็งลำตัวไว้นิดนึงนะบิดเอว ยอดเยี่ยมครับ ตั้งแขนขึ้นมานะครับบิดลำตัวเล็กน้อย4ครับ3 2ดันแขนขึ้นด้านบนขอด้านบน up เยี่ยมมากครับชูสูงสูง พร้อมครับ4 3 2ส้นเท้าแตะด้านหน้าครับ เท้าซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคขอมือครับแกว่งเบาๆ ค่อยๆยืดแขนตึงขึ้น ต่อเนื่องอัพ สวยงามครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆก่อน โอเค4ครับ3 2ย่ำเท้าขวาไว้ครับ ย่ำเท้าไว้นะครับ ผ่อนคลาย โอเคครับหันฝ่ามือเข้าหากันครับกางแขนหายใจเข้า หายใจออกครับ โก่งหลังหายใจเข้ายืดอก หายใจออกโก่งหลังเบาๆขอหันข้างหายใจเข้า โค้งหลังนี้นะครับรู้สึกตึงๆอีกรอบครับเข้า ออกโอเคครับกางแขนออกครับจากนั้นมือประสานกัน เอียงตัวด้านขวาเล็กน้อยครับ โอเคกลับที่เดิมงอศอกได้ยืดแขนเข้าออกเอียงซ้าย โอเคผ่อนกลับที่เดิมหายใจเข้าชูแขน เอียงด้านขวายืดแขนตึงครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับชูแขน เอียง โอเคครับกระดกปลายเท้าขวาขึ้นหายใจเข้าดอกก้มตัว ยืนครับเข้าออกก้ม อีก2ครั้งครับ สุดท้าย โอเคครับพับขาขวาขึ้นมาครับค้างไว้นิดหน่อยโฮไว้นิดนึงครับให้รู้สึกยืดยืด ขอเท้าซ้ายครับกระดกปลายเท้าไว้หายใจเข้าหายใจออกยืนขึ้นครับ ก้มตัว ยืด ก้ม ยืด ก้ม โอเคครับพับขาครับร้อนๆขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ ดึงให้ตึงหน้าขาเลยนะ โอเคพร้อมครับย่ำเท้าขวาไว้ครับ เข้าสู่ช่วง workout นะครับเดี๋ยวเราจะเต้นกัน บล็อก32จังหวะนะครับท่าง่าย Mambo ไว้ก่อน เท้าขวานะครับ Mambo Basic นะครับ พร้อมครับ ให้คุ้นกับจังหวะไว้นะครับพร้อมท่าแรกในบล็อก Step touch forward ย่ำเท้าขวาถอยหลัง Step touch forward ก้าวชิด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 ย่ำเท้าขวาถอยหลังอีก2ชุดครับ ย่ำขวา ก้าวมายาวๆนะครับ ย่ำเท้าขวาทุกคนครับ step touch forward แล้ว double knee เข่าซ้ายให้ทุกคนย่ำเท้าซ้าย เดี๋ยวจะออกสลับด้านนะ step touch forward double knee เข่าขวา ย่ำขวา ไปต่อเนื่องครับ step touch forward ก้าวชิดก้าวชิดเข่าเข่าย่ำบล็อกง่ายมาก ด้านซ้ายครับ double knee คุ้นเคยหรือยัง เอาอีกสัก4เที่ยวเนาะ step touch forward double knee เข่าสูง4 3 2 step touch forward ครับ สุขภาพดีด้วยกันไปง่ายๆนะครับด้วยการเต้นแอโรบิกครับบ่อยๆเลยนะอีก2เที่ยว ไม่รีบนะฮะเราจะไปเรื่อยๆให้คุ้นชิน step touch forward ระหว่างนี้ให้ทุกคนจำชื่อท่าจำทิศทางการเต้นไว้ด้วย โอเคทุกคนครับ grapevine ท่าที่2เราจะใช้ท่า grapevine เช่นเดิมนะครับ ก้าวไขว้ก้าวชิดมา ก้าวไขว้ก้าวชิดมาครับ ก้าวให้กว้างขึ้น ก้าวให้กว้างขึ้น อีก2รอบครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทิศทางของ grapevine นะครับใช้เป็นซิกแซกเหมือนเดิมนะครับขอซิกแซกขึ้นบนก่อน ขึ้นด้านบน แล้วลงด้านล่างสังเกตมันจะเฉียงเฉียง เหมือนหัวลูกศรแหลมๆหน่อยโอเคไหมมองออกนะฮะลงล่าง โอเค mambo ขวา break down ไว้ เบรกไว้ก่อนนะครับรอ grapevine ซิกแซกตามมือเฉียงขึ้นเดินมา เฉียงลงแค่บิดสะโพกเล็กน้อยก็เปลี่ยนทิศทางไปต่อครับ
อยากให้เธอรับทราบหน่อย
ลงด้านล่าง
ว่ามีใครคิดถึงเธอ
ขออีกเที่ยวครับก้าวไขว้ก้าวชิด โอเคนะครับทุกคนครับ double knee double knee ไว้ก่อน double knee ไว้ครับ mambo ซ้าย ผมขอ grapevine ซิกแซกนะครับเท้าซ้ายนะ สัก4รอบต่อเนื่องพร้อม grapevine ซิกแซกซ้ายก้าวไขว้ก้าวชิดลงด้านเดิม ก้าวไขว้มา ได้นะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่ค่อยถนัดนะครับเอาเป็นตรงๆก็ได้นะครับทิศทางตรงๆไปและกลับได้เลยนะครับไม่เป็นไรได้เหมือนกัน ขออีกสักเที่ยวหนึ่งครับก้าวไขว้ก้าวชิด กลับมา ทุกคนครับ mambo break down ไว้ โอเคขอกลับมาท่าแรกจำได้นะ step touch forward ซ้ายได้ double knee ย่ำขวาถอยหลัง step touch forward double knee ย่ำซ้ายถอยหลัง ขออีก2รอบครับก้าวแตะ double knee ง่ายๆต่อเนื่องไว้ครับ อีกรอบอีกรอบ step touch forward double knee ย่ำซ้ายถอยหลังขอแถม1เที่ยว step touch forward double knee ย่ำเท้าไว้ท่า2จำได้ไหม grapevine ซิกแซกขึ้นบน ขึ้นบน ลงล่าง ขออีกหนึ่งครั้งครับ ก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวไขว้ก้าวชิด โอเคครับ mambo ขวาเบรกไว้ก่อน เบรกไว้ขอกลับมาท่าแรกใหม่ครับทุกคนครับพร้อม Step touch forward double knee ย่ำถอยซ้ายซ้ายซ้าย step touch forward double knee ขวาย่ำขวาถอย เตรียมพร้อมท่าสอง grapevine zigzag ขึ้นบน ลงล่าง ทุกคนครับเบรกไว้ก่อนโอเค รอบต่อไปนะครับผมจะเอา step touch forward บวก double knee รอบเดียวนะแล้วต่อด้วย grapevine zigzag ลงล่างเลยนะครับ ลงมาจากด้านบนลงล่างนะครับ forward มา double knee ตรงนี้ฮะ grapevine zigzag ลงล่าง แล้วเบรกไว้ก่อนเยี่ยมมาก จินตนาการทิศทางจำชื่อท่าด้วยครับ step touch forward double knee grapevine zigzag ก้าวไขว้ก้าวชิด mambo ขวาไว้ก่อน โอเค ต่อเนื่องเลยครับ 4 3 2 step touch forward double knee grapevine mambo เบรกไว้นะครับ mambo เบรกไว้ขออีกหนึ่งรอบ 4 3 2 step touch forward double knee grapevine ก้าวไขว้ก้าวชิด mambo โอเค16 จังหวะแรกเราใส่กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับเหลืออีกครึ่งทางอีก16 จังหวะครับ ทุกคนครับ จากนั้นใช้ท่า leg curl leg curl basic ไว้ก่อนครับ leg curl basic ไว้ leg curl basic ไว้ leg curl basic ไว้นะครับพับขาสูงสูงพับขาสูงสูงท่านี้ผมอยากให้ได้ประโยชน์ต้นขาด้านหลังนะครับ ให้ส้นเท้าใกล้สะโพกทุกคนครับ step touch ไว้โอเค เก็บ leg curl ไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาใหม่ จากนั้นทุกคนครับเดี๋ยวเราจะใช้ทิศทางของท่า step L พร้อมนะตามมือไว้ step L ก้าวชิดอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก้าวชิดก้าวชิดแล้วบิดสะโพก ให้เป็นมุมตั้งฉากไว้นะครับขออีก4รอบ โอเคไหมครับ ไปกลับนับ1รอบ ไปต่อครับ อีก1รอบครับทุกคนครับขอทิศทางเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือพับขาขึ้นมาเห็นไหม เราจะใช้ท่า leg curl L นะครับเอาแบบนี้นะก้าวยกก้าวยก ทิศทางแบบ step L เมื่อกี้เลยครับ mambo ขวาไว้ก่อน โอเค leg curl L นะครับพับขาขึ้นมาแล้วบิดตัว พร้อมครับ ข้างเดิมก่อนนะ4 3 2 leg curl L ก้าวขวายกซ้ายซ้ายและขวาขวาและซ้ายซ้ายและขวา ไปกลับนับ1รอบนะครับ มันจะยกประมาณ4ครั้งโอเคอ่ะเบรกก่อนประมาณนี้ เมื่อยหน่อยเมื่อยหน่อย4 3 2 leg curl L พับพับพับอันนี้นับ1โอเค อีก2ชุดครับ รอบสุดท้ายให้เมื่อยต้นขาด้านหลังนะครับ Mambo โอเค เป้าหมายของผมอยากให้ทุกคนได้บริหารกล้ามเนื้อทุกๆส่วนด้วยนะครับทุกคนครับ Mambo ไว้ก่อน Mambo basic ครับ Mambo basic โอเค Mambo basic ไว้ครับลงน้ำหนักเบาๆ4 3 2 Mambo 3 way front side back มาร์ดมาร์ดหน้าข้างหลังย่ำย่ำโอเคไหมครับ ทิศทาง3 2 1 go 3 way 3ทิศทางแตะหน้าข้างหลังย่ำย่ำหน้าข้างหลังสุดท้าย โอเคขอ leg curl L อีกหนึ่งรอบ แล้ว three way ขวาหน้าข้างหลังอีกเที่ยวง่ายๆเลยครับบอกง่ายมากขอต่อนะ leg curl L ยืดอกหลังตรงอีกรอบครับ ขาขวาต่อ three way front side back อย่าลืมย่ำย่ำหน้าข้างหลัง leg curl L รอบเดียว three way front side back leg curl L three way front side เมื่อยยังอีก2เที่ยว three way ขวาแตะหน้าแตะข้างหลังมาร์ดมาร์ดอีกรอบเดียวครับ three way ขวา front side back โอเค double tap เห็นไหมฮะหัวใจเต้นแรงกล้ามเนื้อได้บริหารนะครับบล็อกง่ายๆเผาผลาญได้ดีครับทุกคนครับ Mambo ซ้ายไว้ก่อน อ่ะ ขอ leg curl L ด้านนี้นะครับแล้วต่อด้วย three way นะสัก4รอบ พร้อมครับ Mambo รอจังหวะเพลงไว้ก่อน โอเคครับพร้อม4 3 2 leg curl L หันมา three way ซ้าย front side back มาร์ดมาร์ดก้าวยก three way วางหน้าหน้าข้างหลังอีก2ชุดครับ มาหน้าข้างหลังสุดท้ายครับ three way front side back Mambo basic ขอ basic ไว้โอเคไหมครับ เวลาเราเต้นเหมือนเราเดินปกติเลยนะครับ เกร็งลำตัวนิดๆย่ำเท้านิดหน่อย ไปต่อนะครับ leg curl L Three way ครับ ขออีก 3 ชุดให้คุ้นเคยนะครับ ที่สำคัญได้บริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังไปด้วยครับ เวลา leg curl three way ฟังจังหวะเพลงครับ อีกรอบ 9 ยก 9 ยก 9 ยก three way front side back mambo basic โอเค ทุกคนครับ เอา 16 จังหวะแรกจำได้ไหม Step touch forward double knee grapevine zigzag แล้วต่อด้วย leg curl L แล้วต่อด้วย mambo three way นะครับ พร้อม รอจังหวะสักครู่ ทีละข้างก่อนนะ โอเค 4 3 ด้านซ้ายครับ Step touch forward double knee grapevine นิ่มๆ ง่ายๆเลยครับ แล้ว leg curl L หันตัว พับขา หันหน้ากลับมา front side back เบรกไว้ก่อน โอเค mambo นี้เราไม่เอานะ ให้เบรกไว้ <laughs> พร้อมครับ ขอด้านขวาครับ พร้อม Step touch forward double knee grapevine zigzag ลงล่างครับ ดูทิศทาง leg curl L 9 ยก 9 ยกวาง three way ซ้าย 5 6 7 8 โอเค อีกครึ่งหนึ่งครับ พร้อมครับ วันนี้แขนอาจจะไม่ได้มีมากนะฮะ โฟกัสแต่ขานะ อย่าลืม Step touch forward ง่ายๆเลย ง่ายเลยใช่ไหมฮะ ไม่ค่อยมีแขน รู้สึกง่ายเลยใช่ไหม leg curl L เส้นหลุดไม่เป็นไรนะ three way front side back ย่ำย่ำโอเค ทุกคนครับ หลังจากย่ำย่ำก็เดี๋ยวออก step touch forward ได้เลยนะครับ ถึงเวลาแล้วสองข้างต่อเนื่อง พร้อม let's go ขายพื้นที่ที่บ้านกว้างอย่าลืมเต้นกว้างๆนะครับ leg curl L ทิศทางตามมือผมชี้ได้เลยครับ three way front side back step touch forward double knee มา grapevine เร็ว leg curl L มาครับ สู้ๆ three way ขวา front side back ต่อดีกว่า ช่วงเผาผลาญครับก้าวยาวๆ ฟังจังหวะเพลง leg curl L ใจอย่าลอยนะ three way front side back side double knee grapevine ลงล่างครับ leg curl L พับขาสูงๆ ให้ส้นเท้าใกล้สะโพกครับ three way front side back เบรกก่อน โอเค พร้อมครับ รอบนี้ครูที่จะ preview แขนให้นะครับ preview แขนให้ let's go ขอมืออย่างนี้นะ double knee มือดึงมา grapevine zigzag จำได้ไหม leg curl L มือดึงเข้ามาเอาแบบนี้ได้ three way ยก ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ต่อ double knee grapevine กลางเหมือนข้าวหลามตัดฮะ leg curl three way ด้านหน้าก่อน หน้าข้างล่างอ่ะเบรกก่อน เห็นแล้วใช่ไหม <laughs> ตอน present ไม่ได้มีแขนนะฮะแต่ตอนรวมลองเอาแขนมาได้ สนุกสนุกนะอ่ะพร้อมไปต่อนะ step touch forward double knee grapevine ก้าวไขว้ก้าวชิด leg curl ทุกคนทำได้อยู่แล้ว three way หน้าข้างหลังต่อ grapevine ครับก้าวไขว้ก้าวชิด leg curl L ง่ายมากแขนหน้าข้างหลังต่อครับดึงมา grapevine leg curl L three way สวยๆ front side back let's go ดึง grapevine ก้าวไขว้ก้าวชิด leg curl L three way ขออีกรอบครับ ไปต่อขวา double knee grapevine ครับ leg curl L three way front side back ด้านซ้าย ทันไหม grapevine leg curl L ครับ three way front side back โอเค เยี่ยมมาก พอได้ไหมฮะใส่แขน โอเค ตอน present อาจจะไม่ได้ present แขนนะครับ แต่ทุกคนเคยเต้นมาหมดแล้ว ถ้าเต้นตามมาทุก EP นะ แขนพวกนี้นะฮะ โอเค รอบต่อไปครับ ครูที่จะไม่บอกท่านะครับ เหมือนเดิมนะ ฟังจังหวะเพลงดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้จดจำได้ง่าย อ่ะ leg curl แขนไม่เอาก็ได้นะ ใครไม่ทัน รอบนี้ผมไม่เอาแขนนะครับ เอาแต่ขาอย่างเดียว ขอ2รอบพอ 4 3 2 go ไม่บอกท่า go ชี้นิ้วได้ อะไรต่อ อะไรต่อ สวยงาม go ยังไง ตามมาครับ จำท่าไปเองด้วยนะ อย่าเต้นตามครูอย่างเดียวจำท่าไปเองด้วย ต่อครับ นึกท่าตามมา นึกท่าตามมา go อีกครึ่งหนึ่งครับ ทดสอบความจำ let's go ฮึบ <laughs> มา ยอดเยี่ยม ไปต่อครับ รอบนี้บอกท่า step touch forward double knee grapevine zigzag ครับ leg curl L ใส่พลังให้เยอะๆครับ three way front side back ต่อครับ ซ้ายขวาขวาซ้าย knee 2 grapevine มา leg curl L เร็ว three way ต่อครับ ใครได้แขนเอาแขนด้วย go double knee grapevine เร็ว Leg curl L จำแขนได้ไหม front ซ้าย back ด้านซ้าย ปุ้ง Grapevine Leg curl L ครับ พับมาเร็ว three way front ซ้าย back รอบสุดท้าย มา ง่ายไหมครับ Leg curl เหนื่อยกำลังดีฮะ อีกครึ่งเดียวครับ จบแล้ว go Grapevine ครับ Leg curl three way ยอดเยี่ยมตบมือตัวเองนะฮะ เป็นบล็อกง่ายๆนะครับเต้นตามได้ทุกคนลองดูนะครับเต้นบ่อยๆนะทั้งเช้าทั้งเย็นหรือเวลาว่างโอเคครับกางแขนออกครับ ปรับลมหายใจครับหายใจเข้า เป่าออก เข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆต่อครับ โอเค กางแขนครับเอียงตัวเช่นเดิมครับยืดแขนด้านบนให้ตึงมือดันสะโพกค้าง หายใจสบายๆอีกข้างครับหายใจเข้า ออกยืดให้ตึงค้างบิดตัวหงายนะครับตึงด้านข้างลำตัว หายใจนุ่มนวลทุกคนครับลดมือลงด้านหน้าแล้วย่อเข่าด้านขวา สะโพกดันไปหลังสายตามองพื้นก็ได้ครับ ตึงขาหน่อยนะตึงสะโพกหน่อยโยกมาอีกข้างหายใจเข้าหายใจออกครับค้างไว้ มือประสานครับชูแขนหายใจเข้าลึกๆ โอเคหายใจออกลดมือครับดันสะโพกไปหลังค้างไว้ขาตึงนะ ยืนขึ้นครับย่อเข่าครับบิดไหล่ลง ตามองเฉียงมาทางด้านซ้ายก็ได้ครับอีกข้างหนึ่งหายใจเข้ากับบิดไหล่ลง ค้างไว้นะครับ โอเคชิดขามาครับพับขาขึ้น รู้สึกสดชื่นนะฮะ ใครจะล้มเอามือจับผนังบ้านไว้นะฮะ อีกข้างหนึ่งหรือจับอุปกรณ์อะไรก็ได้ ค้างไว้ครับ ดึงให้ตึงหน้าขานะครับ โอเคยืดไหล่หน่อยครับล็อกข้อมือล็อกข้อศอก ขออีกข้างหนึ่งครับ โหไว้ หายใจสบายสบาย relax relax โอเค ยอดเยี่ยมมากๆครับตบมืออีกครั้ง จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 44 นะครับเป็นบล็อกสนุกสนานนะครับ 32 จังหวะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทีนะครับครูทีฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจ Fit Today Studio by ครูทีด้วยนะครับแล้วก็มีเพจสำรองชื่อ Aerobic ครูทีนะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือในแอปสีแดงนะครับชื่อ Aerobic ครูทีเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ทุกคน ไปเต้นตามกันหลายๆท่านเลยนะครับมากมายเลยนะครับถ้าเกิดยังไงเข้าไปเต้นบ่อยๆนะครับเช้าเที่ยงเย็น โอเคครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายเต้นบ่อยๆนะครับ